เอาเป็นไงอาจารย์ไพลินงวดนี่ฝันและบ่
งวดนี้ฝันอยู่ครับ
ฝันแล้ว
ฝันว่าเห็นอาจารย์นั่นพาผมไปเอาเลขแต่ผมบ่ออกซื้อเพิ่นดอก
อ๋อครับผม
ย่านเขาตำหนิผมนะ
ครับให้ดูตรงศาลอาจารย์ไพลินก่อน นะครับ สาธุสาธุใครฝากใครเข้ามาแล้วพิมพ์สาธุสาธุกันนะครับ ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ ให้กับทางช่องด้วยนะครับ ผมวันนี้เดินทางมาที่บ้านอาจารย์ไพลิน ไก่ก็เยอะนะครับ โอ้
อยู่กับบาซักรถอยู่กับบาซักรถอยู่
ไปดูก่อน
ได้แล้วบ่
เข้าไปหาอาจารย์ไพลินก่อนนะครับ
ไก่ เอาเพิ่นว่า
วันนี้มากันหลายช่องนะครับ มากับบ่าวศักดิ์ คักเอาโลดนะครับ สวัสดีครับนะบ่าวศักดิ์ครับ ครับผม ช่องอำเภอครับศรีขอรภูมิทีวี
ครับ
โอ้ นะครับผมไป เราเข้าไปหาอาจารย์ไพลินกันนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ไพลิน
ครับผมครับ
โอ้ยวันนี้พอหน้าพอตากันด้นแล้วเนาะ
ครับ มันบ่ว่างที่หลักกิโลเนาะนี่คนนี้ก็เป็นไข่หมอหน่อยนี่มีแต่โชคแล้วเนาะ
ครับ
ผมว่าโชคได้งอนนี่
อ้าว
ครับ มันตกปั้งไหมงวดนี้อาจารย์
งวดที่แล้วเป็นยังไงครับอาจารย์งวดที่แล้วครับ
ก็ให้เจ้าไปบ่หมดเด้อผมว่าให้หมู่เจ้าสิมาคงสุดท้ายเนาะ
อืม
ไม่เห็นบ่นี่อยู่น้ำที่แดงคนอุบล
อืม
โทรมาเอาผม
ครับ
แล้วคนอำเภอกลางกูอยู่ขายของอยู่หั่น เราโทรมาเอาเลยผมให้แค่นี้เอง
เอาเป็นยังไงอาจารย์ไพลินงวดนี่ฝันและบ่
งวดนี้ฝันอยู่ครับ
ฝันแล้ว
ครับผม
ฝันว่าเห็นอาจารย์นั่นพาผมไปเอาเลขแต่ผมบ่ออกซื้อเพิ่นดอก
อ๋อครับผม
ย่านเขาตำหนิผมนะคนแบบนั้น ผมสิรู้ว่าเลขตัวนี้ ผมปล่อยไปแล้วมันสิถือของในใจเล่าบ่
อืม
โอ้ครับผม เป็นของอาจารย์ท่านหนึ่งแต่บอออกนามเนาะครับ
แต่บ่ออกนาม
อาจารย์ครับผม
แต่เลขงวดนี้
แต่
ผมสิบ่เว้าหลายเลยผมให้เลยเพราะผมจังไดก็ต้องออก
ว่า
ครับผม
มันใจแห้ง
มันจะแห้งครับ
โอ้งวดไป
สองคืนสองคืนติดต่อเนี่ยผมนั่งได้นี่ผมไม่ได้ฝันได้ผมนั่งได้นี่
นอน นางเอาบ่เลขตัวนี้
ผมนั่งเอาได้นี่อยู่ต้นไม้หน้าผมได้นี่มองโพด
ต้นไม้อยู่หน้าหมองเก่าบ่ครับ
มองเกามองโพดนั่นแหละ
มองที่ว่าฝันรอบนั้นเนาะครับเนาะ
ครับ
อืม
ผมว่าอย่ามาตัวอย่ามาตรงผมเด้อผมก็บ่แม่นว่าเป็นอาจารย์ดังเด้อผมก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ
ครับ ครับ
แต่ผมสัมผัสอันพวกนี้ได้ผมว่าซั่น
อืม
เพราะผมเคยเรียนน้ำพ่อน้ำแม่ผมมาแบบนั้น พ่อแม่ผมเป็นคนบวชถ้ำนะพ่อผมก็บวชถ้ำนะ
ครับ
ครับผม
พี่สาวผมก็บวชถ้ำไหน
อ๋อ
แต่นี่บัดนี้มันมาอยู่น้ำผมจะเลย
ครับ
ครับ พี่สาวไปเรียนพวกกันพนันพวกไฮโลพวกนี้นะบัดนี้
อ่า
เลยเพิ่นสิมาหาผมคืออาจจะอาพ่นน่ะเห็นบ่พ่นน่ะ
ครับผม
น้องพ่นน่ะ
ครับผม
มันสิไปแบบนั้นคือกัน
อืม
ประวัติของหมู่ผมกับอาพ่นเนี่ยตะกี้ห้วยไผเห็นนี่ แลนเลยล่ะ
อ๋อ
ผมไปนั่งเบิ้งทางอาพ่นว่า2 ต่อ 2เลยเด้อยู่ในโพ่นแม่เฒ่าผมเนี่ย
ครับ
มันดังคือคนทุบนี่
อืม
ในโพ่นสระนี่ ดังตุบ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 เลยเด้แต่เราพ่นมา
ครับ ครับ
อีหยังกันเนาะมึงอย่าแล่นหนีจากกูเด้อวะ
อืม
ครับ
กูก็บ่แม่นติอาจารย์เด้อว่ามึงพากูมาเอากูก็เอาเลยเด้อผมว่าซี่นะ
ครับ
ผมก็ใส่เลยแล้วเนาะ
อืม
อืม
ยกมือไหว้ขันห้าขันแปดเพิ่นล่ะเป็นคนแต่งให้ผมขันห้าขันแปดเงิน10 24 บาท
อืม
ครับ
ใส่เลยผม ใส่มันก็มาอีหลีแล้วสมัยนั้นผมจำได้เลยติดตาเลยว่า7227งวดนั้นถูกเป๊ะเลย
อืม
พอดีกับผมเศร้าไปอยู่กรุงเทพ เพราะว่าลูกสาวไปเรียนอยู่กรุงเทพผมก็นำลูกสาวไปอยู่กรุงเทพเอาคนเอาผู้เดียวอยู่ในทุ่งนาที่มองผมไม่นั่งอยู่นี่แหละ
อ่าครับผม
มันให้สอง มันได้24
ครับ
อืม
แต่เลขมันออก214 เด้
ครับ อืม
นี่ขณะคนจำได้นี่คือจะว่าอ๋อเลยนะ
ครับผม
แต่ตัวนี้ผมไปนั่งแล้ว2 คืน
อืม
ผมลอยไปนั่งเลย2 คืนตอนแรกผมว่าจะไปนั่งอยู่มองปูทางนั้นยันเขาเจ้าว่าผมนะ
ครับ
ยันเขาว่าหมอนี่เฮ็ดไปทั่วทีทั่วแดนน่ะนะผมคือนิสัยผมคือบ่มักคนแบบนี้
อ่า ครับผม
ผมก็ไปหาทางอื่นน่ะนะ
ครับผม
ผมไปนั่งเบิ่งแล้ว เพิ่นว่า เลขตัวนี้ที่ให้ สิให้ตอนที่ว่าผมสิออกปากนั่นแหละ
อืม
ตัวนี้ ตอนนั้นเขาเอาให้ผมไว้แล้วเด้ตอนทุกที่พอเห็นบอกผมว่าเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
เขาว่าวันที่16มึงเอาไว้บ่แล้วว่าน่ะนะ
อืมอืมอืม
ครับผม
ตัวนั้นน่ะมันว่าผมเอาที่ผมบอกแล้วผมจดไว้ ผมไปรอบสองมันไปแล้วก็ มันมีหางหนึ่งแล้วว่า
ครับ
ไงเด้อ คือคล้ายๆก็คือคนย่างไปย่างมาดำมึมๆเลยเด้
อืม ครับ
ผมว่าโอ้ย มันเป็นผีหรือมันเป็นยักษ์ผมว่าสั่นนะในใจผมนะ บัดนี้ก็ คล้ายๆกับอยู่ในไม้ปลายเทียนนี่มันจะออกสีแดงๆ คือคนเขียนนี่แหละสีแดงๆเลย ปลายเทียนผมสองดอกนะผมตั้งไว้ในขั้นหาขั้นแปดผมนะ
ครับ
มันขึ้นเบิบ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  มันแมนล่ะคือที่เขาบอกผมชุดก่อนนั่นแหละตัวนี้ล่ะ มันเข้าไปยังไงผมจะเปิดเผยได้ไหม
จะเปิดเผยเลย
เปิด
จัดเลย
เอาได้ครับ
เผยได้ไหม
โอ้ย มันถ่ายประทันไหนอยู่นี่
คือเลขที่เด็ดของ
โทรศัพท์ถ่ายบ่ได้ในของอยู่นี่
อาจารย์ไพรินทร์นะครับสิเปิดสิไปนั่งเอาอยู่ในสวนบ่
ในสวนครับในหน้าผมครับ
ในสวนในหน้า
ครับ
ไม่ใช่เลขความฝันครับเป็นเลขนั่งเอาครับผม
อ๋อเป็นเลขนางสมาธิเอ้านะครับคุณผู้ชมเอาเปิดออกมาแล้ว
นั่งเลยครับ นี่ครับ
มาแล้วครับผม
ครับ
มาแล้วครับ
โอ้
นี่แหละครับ
งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 แนวทางนะครับผมอาจารย์ไพรินทร์ครับ
นี่ครับ
504953 นะครับผม
ครับ
อะไร
เม็ดเดียวเลยวะ
เม็ดเดียวครับ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว นี่ตัวนี้อาจที่ถือของ
ครับ
ที่คนบอกออกน้ำเรา
ครับ
ครับผม ครับผม
อาจจะตรงกัน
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 อ๋อ
ทีนี้ไม่เห็นเพิ่นหรือเปล่าครับ
ครับ
ทีในสมาธินี่เห็นเพิ่นเนาะ
เราว่าไปกูพาไปเอาเลขกันว่าอยู่ในต้นโพอยู่ต้นโพเจ้าต้นโพไซบลูนะ
เพิ่นพาไปเอาเลข
อืม
ครับผม
คือเป็นในนี้ผมกับหูจักเล่าเล่ากับหูจักผม
อืม
ครับ
แต่เล่าเนี่ยผมเคยเห็นอยู่เพราะว่าอยู่ทั้งอยู่ปลางกูผมเคยไปเทื่อนึง คนนิวซีแลนด์ซีวีคนไทย
ครับผม
ผมพระ
Khon Surin TV มีคนไทย
โอ้อันอย่างพี่นิ้วนะ
ว้าว
ไปเห็นผมเห็นเล่าเรานั่งอยู่มองปอมอยู่สถานีตำรวจ
เออเออ
อยู่ โรงพักเพิ่น เมื่อนั้นผมไปเจอพอดีเลย
ครับครับ
โอ้คนนี้ผมจำได้แล้วว่ะ ผมเลยว่าเอ้า คือฝันแนวนี้ผมน่งสังเกตดูว่าเอ๊ะจากไหนกูฝันแบบนี้กูก็บ่เคยคิดอย่างนี้ก็เล่านะ
ครับ ครับ
เลยว่า นี่แหละ
แม่นแท้ๆครับ
ไอ้ตัวนี้หัวหน้าตอน ที่ผมสิออกปากวันที่มือที่เจ้ามาเอาน่ะ
ครับผม
ตัวนี้ล่ะนี่
504
นี่นี่
ครับ
504
นี่ตัวนี้แหละ
โอ
ครับอ๋
้
นี่ตัวนี้แหละ
อ
ครับ
ครับ
นี่แหละ
504เม็ดเดียว
แต่ตัวนี้เห็นเขา อาจารย์องค์นึงน่ะ
ครับผม
นี่เราพาผมไปอยู่เมืองต้นโพนี่
อืม
กาเสนอยู่เมืองโคนเลย
ครับ
มันสมุนติ้วติ้วอยู่นี่แหละ
ตัวไหนตัวไหนมุนติวติว
นี่ตัวนี้
ตัวเก่ากับเก่าหานี่บ่
ครับนี่ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อสิหมุนติวติวเลย
มุนติ้ว ติ้วติ้วอยู่เมืองต้นนั้นคนต้นโพคน
ครับ
ก็มีผู้เฒ่าคนนึงนั่งอยู่หันละ
ครับ
ผู้ชายผู้เฒ่าเฒ่าแล้วล่ะตอนนี้
อืม ครับ
แต่ผมก็บ่ฮู้จักเรา
อืม
อ๋อ
มีโอกาสผมจะไปหาเล่าอยู่
มีโอกาสไปหา
ครับผม
ผมสิไปลอยไปเด้
ครับ
ผมบ่ให้ช่องฮู้
อืม
ผมสิไปลอยถามเบิ่งว่า
บ่ให้ผมหูก็สิร้อยไปผมก็สิร้อยไปเบิ่งคือกันล่ะ
แล้วเบิ่งคือเก่า
นี่ผมบอกผมว่าเรื่องจริงได้นี่ผมสิลอยไปเบิ่งนะ
<laughs> ครับครับ <laughs> ไปพอกันอยู่พุ่นล่ะ
ผมย่านช่องหลายเลยนี่ย่านช่องแห้ง
เออ
ยานช่องแห้ง
เออ อืม
ผมสิลอยไปถามมาจ้าคือตัวนี้บ่ผมสิเอาตัวนี้ไปให้เขาล่ำนี่นี่
ครับผม อืม
หรือ อัน ผู้เจ้าสิเอาไปก็ได้
ครับ
ผมสิให้หลักฐานเลยตัวนี้ สิบ่เลียนแบบไผมานำ
อืม
อืม
ครับ
นี่แหละ
คิดว่ามันสิตรงกันกับคนที
ที่ผมฝันเห็นบ่
่ฝันเห็นบ่อ๋อ
ครับ
อืม
เดี๋ยวโปรดติดตาม
นี่
ตอนต่อไป
ตอนต่อไปนะครับว่าสิตรงกันบ่
เออ
เดี๋ยวสิเล่าให้ฟังในคลิปอีกเนาะ
สองหางนี้แหละแต่ตัดเอาเองได้แต่ผมมาตัดให้ได้
ครับ ให้ตัด อ๋อให้ตัดเอาเอง
อ๋อ
ครับ
504 กับ953
ครับ ครับ
953
ให้ตัดเลนเอา
ครับ
เลขนั่งสมาธิเด้อค่ะนี่ค่ะ
อ๋อครับ
ตัดเอา
นั่งเอา
ให้ตัดเอาอ๋อ
แค่ผมตัดเดี๋ยวนี้ก็ตัดได้แล้ว
อืมคร่าวๆได้บ่ครับอาจารย์
ครับ
จังได
เอาลอง
ก็ไปถือของเล่าแน่นอน
เอาลองเว้าๆเบิ่งลองเว้าเบิ่ง
ก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าเราบ่ได้ออกชื่อเพิ่นเนาะ
ถ้าผมตัดเอานี่นะ
ครับ
ครับผม
ตัวนี้ผมตัด54
54
ค่ะ
กับ
54
53นี่มันตรงกันตัวนี้แล้ว
ครับ
อ๋อ
อ่ะตัวนี้ก็39นี่
3 9
กับ 59 39
ครับ
นี่04แต่ผมเน้นว่า04
ครับ ครับ
เน้นได้แม่นบ่ครับนี่
เน้น 04กับตัวนี้
อืม
อืม
นี่เท่านั้นเองเลย
ครับ
แต่ตัวใบตัวนั้นผมตัดไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ครับผม
ตัดว่ามันสิตรงของเราผมเราก็สิถือไปหาเล่าน
อืม
อื
ำแต่ผมสิบ่เปิดเผยเลยผมสิไปถามว่าเราออกแบบใดผมสิไปกลางเบิ้งให้เบิ้ง
ม
ครับครับ
เลยนะ
ครับผม
จังซี่ ว่ามันแม่นหรือบ่แม่นน่ะนะ
ครับ
อืม
เป็นลักษณะแบบนี้
เอามักแห้งตัวไหนมักแห้งระหว่างสองตัวนี่
มักแห้ง นี่ ตัวนี้
ศูนย์
ศูนย์
04 0440นี่บ่
04 04ครับ0440แล้วก็0550เท่านั้นแหละ
0550
ครับ
ให้ซ้ำนี่
คำนี้แต่ตัวนี้จะเป็นร่องนี่เท่านั้นเอง
อ๋อ อ๋อ 953นี่ตัวรอง
ครับ ครับตัวร่อง
ตัวรอง
ตัวเด่นก็คือ 504
ต้น 504
ครับ 500 54004สำหรับเลขอาจารย์ไพลินเนาะ
ก็คือแบบตัวนี้นะแบบตัวนี้ตอนแรกเขาไปเลย26แม่นบ่ล่ะ
ฮะ ครับผม 26
อืม
หันหัวให้แน่เด้อเราว่าไปเห็นบ่ตอนแรก
อ่าอ่าอ่า
ยกขึ้นมาอาจารย์เลย
นี่ตอนแรก
อืม
หันหัวให้แน่เด้อเราว่า
หัน
อืม
บัดนี้
หัวบ่
เลยว่ารอบสองโค้งสุดท้ายเราสิมาบ่น้อถ้าเบาที่กับบ่มาเด้ขนาดผมพิมพ์ไปหาเบาที่เบาที่ยังบ่มาเนาะ
อ่า ครับผม
อืม
อ่า
ถ้าเรามาคือสิได้พอดีมี FC อยู่ปรางกู
ครับ
ครับผม
เราขายของอยู่หันเราโทรมาหาผม
ครับ
แล้วก็อาทิตย์แดงคู่คนอุบล
อืม
อืม
มันก็บอกเรา
ครับ
แต่อยู่นอกอาวุธไปถามเลยอาวุธเนี่ยผมพิมพ์ไปหาอาวุธเลย
อืม
ครับ
ครับ
อาวุธน่ะ
ครับ
ยังส่งให้อาวุธพ่อมาเลยนี่ตัวนี้
ครับตัวนี้
อาวุธถ้าช่องอาวุธแน่จริงออกเลย
อ่า
อืม
จะตรงกันไหม
จะตรงกันไหมอาวุธออกเลยอาวุธเลย
อ่า ครับ
ก็เงียบหลายเที่ยวแล้วอาวุธนั่น
อืม
อืม
โดนบล็อกช่องเขาตรวจสอบหลาย
ครับ
อาวุธนะจับไปเห็นยังบ่รู้
อ๋อ ครับ
อาวุธนะโดนตรวจสอบว่าหลายแห้ง
อืม ครับ
ครับผม
ช่องเอาไปเห็นยังผิดบ่รู้
อ่าเดี๋ยวให้อาจารย์ไพลินสรุปเนาะในช่วงสุดท้ายนี่ก็
ครับ
ครับผม
ว่ามักตัวใดชอบตัวใดในช่วงสุดท้ายขอให้อาจารย์ไพลินสรุปให้หน่อยครับผม
ผมสิสรุปให้ FC เนาะ
ครับ
ครับผม
แต่ตัวนี้บอกไว้ก่อนมาตัวนี้เป็นร่องเด้อ
ครับ
ครับผม
แต่ตัวนี้เป็นร่องฟันให้เล่าซื่อๆหรอก
ครับ
จักสิแม่นแม่นบ่รู้แต่ผมมั่นใจตัวนี้เลยเพราะอยู่หน้าผม
ครับ
ครับ
ตั้งแต่งวดพูนล่ะแต่ว่าท่านออกปากเพิ่งมาออกปากมันที่งวดที่มันที่16นี่แหละ
ครับ
ก็ผมบอกแล้วเพื่อผมสลุดสิลุดอยู่เห็นบ่ล่ะ
ครับ
อันพุ่นเพิ่นหัวแอะแอะอยู่พุ่นนั่งอยู่พุ่น
อ่า อ่า
ลูกสาวนั่งหัวแอะแอะอยู่นั่น
อ่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนอโอ้ยน
อืมอืม
อย่ามผมหลุดออกเองเลยเดี๋ยวผมรู้เรื่องหรอก
ครับ
มันเป็นอย่างผมก็บ่รู้คือกันสาเหตุมัน
อืมครับ
ผมยังจับประเด็นของผมนทันหูเลยว่าผมเป็นอย่างเป็นอย่างนั่นนะ
ครับก็คือ ครับก็
แต่ผมสรุปตัวนี้ตัดเอาเด้อ
ครับ
50
50
04 40 5005 เท่านั้นแหละ
0440 ครับครับ
ครับ
ครับแต่เลขรางสุดท้ายเด้อผมสิให้ผมนั่งอยู่เบิ่งมันออกมาอยู่ตอนนี้แต่มันออกบ่ชัด
ครับ ครับ
ครับผม
ผมจะเอาเทียนจุด3ดอก
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวให้ผมตั้งยังให้ผมมีเงินก่อนผมสิเฮ็ดอิหยังผมสิให้หมู่เจ้ามาเบิ่งว่าตรงนี้มันสิมีอิหยังแหน่
ครับ
อืมสถานที่บ่นี้บ่
ผมจะเอาอาจารย์ดังๆมาเลย
อืม
อ๋อ
มาลงให้เบิ่งเลย
อืม
ครับผม
ว่าที่หม่องนี้มันเป็นที่แหล่งของมันเป็นของอิหยังเขาเอิ้นถ้าคนโบราณเขาสิว่าอันที่แม่เฒ่าผมหม่องนี้เขาให้ผมนี่ให้เมียผมนี่
ครับ
ครับ
มันเป็นทางใต้นี่มันสิเป็นแหล่งของคนโบราณของโบราณ
อืมครับ
ของโบราณ
สมัยตะกี้นี่อยู่บ่ได้เด้ที่หม่องนี้
ครับ
อ๋อบ้านเราเอิ้นว่าที่แข็งแม่นบ่ครับ
ที่แข็งครับ
อืมครับผม
พระนี่ย่างมาเนี่ยบ่ได้ต้องถอนโตกลับคืนเลยผมบอกไว้ก่อนเลยเด้นี่
ครับ
หม้องที่หม้องนี้แม่นบ่ครับ
ครับที่หม่องนี้
แล้วซุมื้อนี้ก่อนที่อาจารย์จะอยู่ได้ซุมื้อนี้ก็ต้องทำพิธีแม่นบ่ครับหรือจั่งใด
ผม มีอาจารย์ผมมาเฮ็ดให้
อ๋อ
แล้วเราเสียแล้วล่ะ
ครับผม
เราเสียแล้วผมก็มาเฮ็ดให้ผมแต่งให้ขอแท่งสี่เหลี่ยมให้ ตะกี้มันโอ้เฮียนอีหลีมองนี่
ตั้งเหียนเป็น
ครับ
สถานที่แข็งเนาะครับเนาะ
ขนาดนอนเนี่ยทำอะไรทำมันดึงขาเลยเด้
อืม
มันธรรมดาเลยนี่มั่งนี่
เจ้าที่แรงนะคะเนาะ
ขนาดตอนแรกมันบ้านหลังนี้เนาะนี่หลังที่สามนี่บ้านผมนี่
อ๋อ
หลังแรกนี่
มองนี้
สองชั้น อยู่บ่ได้เลย
อยู่บ่ได้เลย
พอยกแล้วสิขึ้นแล้ว
ครับ
พายุมาเลยลมปังงางเลย
อ๋อ
อันนี้เอาทิมตัวนั้นผมก็ยกบังกะโลอยู่นี่
ครับผม
บังกะโลอยู่นี่พายุถึกอีก2 ปีซ้อน ผมก็บ่มีหยังแล้วพายุถึกบ้านจังซี่ผมก็บ่มีหยัง
สองสั่นกันเนาะ
วันนี้เลยก็ผมไปกรุงเทพลูกสาวเรื่องจบ ผมจะเรียนจบหมดแล้วก็ผมก็ได้เงินพอได้เงิน
ครับ
ขายของอยู่หันเนี่ย
ครับ
สมัยตอนนั้น
ครับ
ผมก็มาเฮียนก็ยกนี่ลูกสาวมาสร้างให้ไปอยู่
อ่ะโอเคครับผมอ่ะขอบคุณอาจารย์ไพรินทร์หลาย
อย่าลืมด้วย FC บอกไว้ก่อน
ครับ อย่าลืม
ย้ำไงเด้อนี่
ย้ำ
สี่
504
อย่าลืมนะ
อย่าลืม แล้วก็500 54004
ครับแต่ตัว
นะครับ ครับแล้วก็ตัวรอง
นี้แล้วแต่สิมักแต่ตัวรองนี่แล้วแต่ FC เขาสิมัก
แล้วแต่สิมักก็คือ 953นะครับคุณผู้ชมนะครับอ่ะ
ครับ ถ้าเบิ่งมันสิถึกกะ เพิ่นนั่นบ่
ครับสิถือกันบออ่ะขอบคุณอาจารย์ไพรินทร์หลายขอบคุณครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับครับขอบคุณครับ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 
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ